มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
ถึงเวลาที่เราต้องมาไกล่เกลี่ยกับทางคุณสร้อยบ้าง เมื่อกี้ที่เราคุยกับคุณแดงนะครับเขาเสนอให้คุณงดใช้น้ำนะ
หรือใช้น้อยลง
3กวาด
4
เลิกอาบน้ำ
ไม่ต้อง
ไม่มี
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
มี 3
เอาตรงๆว่าเพิ่งมาเป็นถูกไหมเพราะตอนแรกอยู่ด้วยกันมาก็ไม่มีปัญหาถูกไหม
คือ ไม่มีปัญหาค่ะที่มีปัญหาก็คือตั้งแต่ที่เขตอ่ะเขามาปรับปรุงพื้นถนน
คุณจัดการตรงนั้นยังไงก่อนที่จะเกิดปัญหาทั้งหมด
สร้อยก็กวาดให้กวาดจนแห้งเลยค่ะคือให้น้ำเหลือน้อยที่สุดเลย
กวาดทุกวันคือคุณก็รู้ว่ามันเป็นแอ่งเพราะมาจากเรา
ทุกวันทุกครั้ง ใช่ค่ะโดยเฉพาะที่แบบเวลาล้างรถ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้กวาด
ค่ะก็วันนั้นมีพัสดุเข้ามา สร้อยก็ เก็บของ
ล้าง ก็คือล้างรถอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็เอาของเข้าไปเก็บกะว่าพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยจะไปกวาดให้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำเลยอยู่ดีๆคุณสร้อยอะค่ะเขาเกิดลื่นล้มในวันนั้นคือปกติอะค่ะเขาจะไม่ค่อยอยู่วันธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่วันนั้นดันอยู่
แต่วันนั้นบังเอิญว่าเขาอยู่ใช่ค่ะแล้วเขาก็ลื่นล้มพอลื่นล้มเสร็จโอ้โหมาฉะฉะฉะหน้าบ้านคือตอบไม่ทันเลยค่ะคุณแอร์คือปกติ
เขาพูดคำหยาบไหม
แน่นอนค่ะมาหมดเลยค่ะคือสร้อยรับไม่ได้จริงๆค่ะโกรธค่ะโกรธจริงๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราด้วยจะให้เรามานั่งกวาดตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปไม่ได้คือเขาก็ต้องช่วยตัวเองด้วยค่ะ
คุณโกรธ เขามาอีกไหมหลังจากที่คุณไม่กวาดแล้ว
จะไม่เชิงมาฉะฉะฉะเหมือนที่เคยค่ะแต่ว่าจะมาแบบกระแนะกระแหนว่าน้ำขังอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่น้ำบ้านฉันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดให้คุณสร้อยไปกวาดเหมือนเดิมได้ไหม
สร้อยก็ต้องขอคิดดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปพยายามไกล่เกลี่ยเนาะเอาเป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปไกล่เกลี่ยกับคุณแดงกันต่อครับ
ครับ
หลังจากที่ซุปตาของเราพยายามจะไกล่เกลี่ยให้กับคุณแดงกับคุณสร้อยนะครับเอาพูดเรื่องการใช้น้ำก่อนคุณแดงก็น่าจะเข้าใจว่าอยู่ดีๆจะหยุดรดน้ำต้นไม้
ครับ เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้งดน้ำอย่างที่คุณแดงเสนอมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่พอมาพูดถึงเรื่องการกวาด ทั้งนี้มีแนวโน้มที่จะยอม กวาดหน้าบ้านคุณแดงให้
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เขาเป็นคนทำ
จริงๆแล้วจะมาโทษสร้อยอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะเพราะว่าท่อมันอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาเป็นคนทำให้ขังเขาก็ต้องกวาดอ่ะ
ท่อมันอยู่หน้าบ้านเขา แอ่งมันก็อยู่ตรงนั้นสร้อยก็ไม่ได้ไปทำแอ่งตรงนั้นเลยค่ะคุณจะมาพูดแบบ
ใครทำก็
คือเราก็ใช้น้ำ
นี้ก็ไม่ถูก
คนนั้นแหละกวาด
ปกติ
เดี๋ยว
มัน
พอเจอพี่คำเดียว
ก็ถูกแล้วอ่ะ
เกือบแล้ว
น่าจะไฟไหม้บ้านกันแล้วล่ะ
โอ้ยท่าทางจะคุยกันได้ดีไงจะตีกันอีกแล้วล่ะครับ
แล้วเคยไปแจ้งเขตไหม
แต่ตอนหลังอ่ะ พี่ยังไม่แจ้งเพราะว่ามันไม่ได้ชำรุดใช่ไหมคะ
พี่ก็หกล้มตรงนั้นบ่อยๆสิพื้นจะได้แตกแล้วเขาก็มา
พื้นจะไม่แตกเข่าจะแตก
ใครทำก็คนนั้นกวาดมันก็ถูกต้องแล้ว
บ้านฉันไม่ได้เดือดร้อนนะคะน้ำไม่ได้
แต่เธอทำไง
เดี๋ยวก่อนครับเอางี้นะฮะ
มาขัง มันไม่ใช่เลยค่ะ
แอร์มีเรื่องจะเล่าให้พี่แดงฟัง
อ่ะ คืออย่างนี้เอาจริงๆนะพี่แดงไออยากให้พี่แดงอะมองในมุมกลับกันว่าวันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลังจากที่เขตเนี่ยเขามาปรับพื้นที่ถนนถูกต้องไหมพี่ ที่ผ่านมาเนี่ยในระหว่างที่เขตมาทำถนนแล้วทำให้หน้าบ้านของพี่แดงเป็นแอ่งเนี่ย คุณสร้อยเนี่ยเขาก็พยายามกวาดหน้าบ้านให้พี่ตลอดเวลาจนกระทั่งมีวันหนึ่งที่พัสดุมาส่งเขาแค่เอาพัสดุเนี่ยกลับไปไว้ในบ้านกลับออกมากะว่าจะมากวาดให้พี่ แต่พี่ดันล้มก่อน
พี่ลองคำนวณเวลานะ ตั้งแต่วันที่
เขต
มาทำถนน จนกระทั่งวันที่พี่ล้มอ่ะกี่วัน เนี่ยเขากวาดหน้าบ้านให้พี่ทุกวัน
โดยที่พี่ไม่ต้องบอกเลย
เรื่องนี้พี่ไม่รู้
นั่นแหละครับมันเป็นที่มาที่ไป
เมื่อได้รู้ถึงสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน สีหน้าและแววตาของคุณแดงก็ดูอ่อนลงทันที
บอกเลยว่าแอร์เล่าเหมือนแอร์เป็นถังขยะหน้าบ้านเขาเลย
พี่ก็ไม่รู้พี่กลับ
คือจริง ๆ แล้วอะค่ะ การที่เราจะทำเราไม่จำเป็นจะต้องไปบอก คุณแดงคะวันนี้ฉันกวาดหน้าบ้านให้แล้วนะอย่างเงี้ย
ผมว่าพูดคุยกันมันเรื่องมันจะกระจ่างเนี่ยถ้าวันนี้คุณไม่มาแล้วคุณไม่ได้พูดเรื่องวันนั้นเนี่ยพี่เขาก็จะไม่รู้
จริง
จริง
คุณต้องเป็นพี่ที่ไปแจ้งเขตว่า หลังจากที่มาปรับพื้นผิวถนน มันทำให้พื้นน่ะมันต่างระดับ แล้วตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นแอ่ง ช่วยส่งคนมาเช็คและมาแก้ให้ได้ไหม
อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องรีบไปแจ้งเขต
ครับ แล้วเป็นไปได้ไหมที่ระหว่างที่พี่แดงไปแจ้งเขต รอจนกว่าเจ้าหน้าที่เขตจะลงคิวมาทำให้เราได้
ค่ะ
คุณกลับไปกวาดให้เหมือนเดิมได้ไหม
ก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกว่าสร้อยเองก็ไม่สามารถจะกวาดให้ได้ตลอดชีวิต
ไม่ตลอด
ค่ะ
รอจนกว่าเขตมาทำ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วพี่ได้ไหมกวาดเองบ้าง
บางวันไหน
แค่นี้แหละ
เรากวาด
ได้ไหม
ก็ถ้าอยู่บ้านก็กวาดได้
ครับแต่ถ้ายังเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมีผีเสียสัก
คู่หนึ่ง
สักคู่หนึ่งไว้หน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็ซื้อโอ่งมังกรมานะ แล้วก็ซื้อหินวงกลมให้เป็นน้ำหมุน น้ำหมุนเงินจะได้ไหลเวียนเข้าบ้าน
นั่นไงตอนนี้อาจารย์มิกก็มาอีกคนแล้วครับ
แอร์อยากให้จูนกันนะสองคนเพราะว่ายังไงก็ต้องอยู่กันไปอีกนานเนาะ
พี่เชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ พี่เชื่อว่าคนนี้อ่อนลงเยอะ
ครับ
เพราะเมื่อกี้เห็นสีหน้าคุณแดงได้ชัดว่าตอนที่คุณสร้อยกวาดให้ทุกวัน สีหน้าเปลี่ยนทันทีเลยแบบ อุ๊ย พี่ไม่รู้
ก็ตอนนี้พี่รู้แล้วพี่ก็เข้าใจผิดอ่ะพี่ก็ต้องขอโทษคุณสร้อยเขาด้วยนะเพราะว่าก็มีอะไรก็มาบอก
ได้ค่ะ
คุยกัน
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
จบน่ารัก
แต่อย่าลืมนะไปแจ้งนะ
ต้องรีบแจ้งเขตนะต้องรีบแจ้งเขต
พรุ่งนี้แจ้งเลยค่ะ
โอเคฮะก็ถือว่าจบถ้าจบแล้วฝากจับมือด้วยกันได้ไหมครับ
ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
สรุปว่ากรณีคู่ของคุณแดงกับคุณสร้อย ซุปตาของเราไกลเกลี่ยได้สำเร็จ ปรบมือรัวๆสิครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับอาจจะเกิดความไม่สบายใจกันระหว่างเจ้าของบ้านทั้งสองหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางแก้ไขปัญหาเราเนี่ยนะครับเห็นว่าน้ำเนี่ยมันไปขังอยู่ที่หน้าบ้านของคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านของท่านหรือบ้านข้างเคียงที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถที่จะไปร้องเจ้าหน้าที่ที่ดูแลถนนเส้นนั้นได้นะครับถ้าเป็นกรณีของหมู่บ้านก็ไปแจ้งนิติบุคคลหมู่บ้านถ้าเป็นถนนหลวงก็ไปแจ้งกรมทางหลวงหรืออาจจะเป็นเทศบาลนะครับเพื่อให้เข้ามาแก้ไขนะครับความต่างระดับของถนนเพื่อให้น้ำเนี่ยนะครับไหลลงท่อได้ดีครับกรณีแบบนี้เนี่ยครับไม่แนะนำให้แก้ไขเองนะครับนอกจากคุณเนี่ยจะเสียตังค์ฟรีแล้วเนี่ยนะครับอาจจะโดนดำเนินคดีอาญาได้นะครับเนื่องจากว่าถนนหลวงเนี่ยเป็นทรัพย์สินของทางราชการนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือถ้าเป็นในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยทรัพย์สินพวกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของเจ้าของร่วมทั้งหมดนะครับถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายขึ้นคุณต้องรับผิดชอบเองครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เลิกงานตอนเช้าแล้วไม่ได้นอนทั้งคืนกลับมาถึงบ้านตั้งใจว่าจะพักผ่อนสักหน่อยมาถึงบ้านมาเจอเสียงเพลงบ้านของเขาดังแบบลั่นเข้ามาในบ้านผมเลย
ไม่จริง
ไม่จริงเขาบอกไม่จริงคุณ
งั้นคุณเปิดดังประมาณไหน
หนูมั่นใจว่าหนูเปิดปกตินะคะพี่
ปกติของคุณคือ
ใช่
ผมไม่ฟังแล้วผมอยากดูเขาเต้น
โอเค
หมาพี่นาเนี่ยจู่ๆมันก็มากัดผม
เข้าเขี้ยวเลย
ใช่
เลือดออกเลย
ครับ
มันเป็นหมาจรค่ะ
หมาจรจัดไม่ใช่
ใช่ค่ะไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาของนาเลยใช่ใช่ค่ะ
เขาให้อาหารทุกวันอ่ะ
สมมุติเขาไม่ให้อาหารหมาหมาตัวนั้นอดตาย